สวัสดีค่ะ หลังสงกรานต์ร้านเราก็ยังคึกเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าเข้าร้านได้ทุกวันเลยนะคะ สงกรานต์ลูกค้าก็เข้าหลังสงกรานต์ลูกค้าก็เข้าหนักมากทุกคนคือแบบไม่มีเวลาแบบได้กินข้าวเลยนะคะกรณีนี้ก็เป็นลูกค้ามาจากคำตะกร้า ตอนแรกนะคะ ลูกค้าบอกว่าน้องเนี่ยลูกสาวเห็นทางเพจนะคะ ก็เลยอยากมาดูหน้าร้านแล้วก็อยากมาดูตัวเครื่องด้วยนะคะนี่ เป็นพี่สาวสองคนนะคะ น้องผู้หญิงสองคน แต่ว่าน้องตัวน้อยเด็กผู้ชายน่ารักเอ็นดู เห็นพี่อยากได้เราก็อยากได้บ้างอะเนาะอืมต้องได้ต้องครบอะก็เลยจัดเลยจ้าคนละเครื่อง iPhone เจ็ดพัทร้อยยี่สิบแปด สามเครื่องจุกๆไปเลยจ้า ขอบคุณลูกค้าจากคำตะกร้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจทางร้านมา มาหน้าร้านนี้ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะคะ ทางเราก็มีของแถมให้มีส่วนลดให้ด้วยค่ะ แล้วก็ แถมของแถมให้ครบเลยจ้านี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจทางร้านสบายโฟนนะคะ